เดี๋ยวช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของสภาพอากาศกันแน่นะคะมื้อนี้สถานีอากาศอยู่กับคุณโกวิทสะอาดค่ะ
สวัสดีครับคุณพัชราสวัสดีคุณนภาพรและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราก็มีฝนตกอย่างมากนะครับมีฝนตกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่นะครับวันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังมีโอกาสเกิดฝนได้ค่อนข้างมากเช่นกันนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับเนื่องจากมีหลายปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในช่วงนี้นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็มี ฝนตกที่จังหวัดเลยนะครับว่าได้ สี่สิบสองจุดสี่ มิลลิเมตรสกลนคร เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับขอนแก่นไม่มีฝนตกนะครับและอุบลราชธานีครับ สี่จุดสอง แล้วก็นครราชสีมานะครับ สามจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ สำหรับปัจจัยที่ทำให้เกิดลักษณะอากาศในวันนี้นะครับมีหลายปัจจัยเนื่องจากมีร่องมรสุมนะครับร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณทางภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับประกอบกับมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับกำลังค่อนข้างแรงอยู่นะครับแล้วก็พัดปกคลุมที่ทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยนะครับแล้วก็มียังมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทางตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนด้วยนะครับทำให้วันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีโอกาสเกิดฝนอย่างมากนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับแล้วก็เกิดได้ทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมในเวลานี้นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีเมฆเต็มท้องฟ้าอยู่นะครับเมฆค่อนข้างหนานะครับแล้ว มีโอกาสเกิดฝนค่อนข้างมากนะครับสำหรับวันนี้โอกาสเกิดฝนจะมีทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้เหมือนกันนะครับบริเวณพื้นที่สีเขียวตรงนี้มีโอกาสเกิดฝนอย่างมากครับสีฟ้ายิ่งเกิดมากเข้าไปอีกนะครับในวันนี้นะครับพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ได้นะครับโอกาสเกิดก็มีได้ทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม ลมก็เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้เหมือนเดิมนะครับความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ วันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีโอกาสเกิดฝนอย่างมากนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับถัดจากจากจากวันนี้เป็นต้นไปฝนก็จะลดลงได้บ้างครับแต่ก็จะลดลงไม่มากภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนถัดจากนี้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับยังไงพ่อแม่พี่น้องในช่วงนี้ก็เตรียมตัวไว้ด้วยนะครับในบริเวณที่ ลาดเชิงเขานะครับบริเวณริมน้ำอะไรวันนี้มีโอกาสเกิดฝนตกหนักแล้วก็มีโอกาสเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้นะครับยังไงพ่อแม่พี่น้องก็ระมัดระวังตัวไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ